ไปดูการขับเคลื่อนแผนกยศในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตกันหน่อยค่ะ ก็มีการปรับให้เข้าสู่การทันสมัยรวมไปถึงการตอบโจทย์การให้โอกาสกับผู้เรียนเป็นโอกาสทางการศึกษาค่ะ ซึ่งเป็นพระราชบัญญัติกยศประจำปีพุทธศักราช 2560 ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2566 และก็มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2560 ให้กยศนะคะเป็นการกำกับดูแลของรัฐมนตรีค่ะ รวมไปถึงมีฐานะเป็นนิติบุคคล ซึ่งไม่เป็นส่วนราชการตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดินหรือรัฐวิสาหกิจ ตามกฎหมายว่าด้วยเรื่องงบประมาณ โดยกยศนะคะเพื่อการศึกษานี้ก็ถือว่าเป็นพระราชบัญญัติ ซึ่งจะมีการผูกรายได้ในอนาคตตามระเบียบการคลังหรือว่ากระทรวงการคลังนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการปรับแก้ไขกฎหมายให้มีความทันสมัย และมีความสอดคล้องกับบริบทในการชำระหนี้กับผู้ที่ให้ยืมนะคะ สามารถที่จะเข้าถึงและง่ายดายต่อการกู้ยืมรวมไปถึงการผ่อนชำระหนี้ไม่เพิ่มหนี้เสียให้กับรัฐบาลค่ะ เราไปฟังเสียงของนักวิชาการคลังชำนาญการพิเศษกันค่ะ
นักเรียนนักศึกษาที่จะมาใช้บริการกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาถือที่เราเรียกง่ายๆว่ากยศเนี่ย ก็จะมีการปรับเปลี่ยนในทั้งหมดด้วยกัน 5 ด้านนะคะก็คือในเรื่องของการคิดดอกเบี้ยนะคะในฉบับใหม่เนี่ยคิดดอกเบี้ยแค่เพียง 1% นะคะนี่คือประการแรกของพระราชบัญญัติฉบับใหม่นะคะประการที่2ก็คือคิดเบี้ยปรับนะคะลดลงจาก 7.5% มาเหลือ 0.5% ค่ะประการที่3นะคะที่มีการแก้ไขก็คือไม่ต้องมีคนค้ำประกันแล้วนะคะน้องๆสามารถจะเข้าถึงการศึกษา โดยใช้เงินกู้ยืมของกยศได้โดยสะดวกค่ะน้องๆจะมีโอกาสได้เรียนเท่าเทียมกันทุกคนนะคะประการที่4ก็คือสำหรับหลักสูตรที่ไม่ได้อยู่ในสถานศึกษาหรือว่าเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะคะน้องๆก็สามารถกู้ยืมจากกยศได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับประการสุดท้ายการส่งใช้เงินกู้ยืมก็คือจะเป็นการเรียงลำดับของการส่งใช้เงินสำหรับ เงินต้นนะคะซึ่งจะหักเฉพาะเงินต้นที่ในส่วนที่ครบกำหนดแล้วแล้วก็รันมาด้วย ดอกเบี้ยแล้วก็เบี้ยปรับเป็นการสุดท้ายอันนี้เป็น5ส่วนสำคัญสำหรับพรบฉบับใหม่ของปี 2566 ค่ะ
ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ได้มีการรับฟังความคิดเห็นของภาคส่วนต่างๆ และนำมาปรับปรุงแก้ไขกฎหมายกยศโดยการปรับเพดานทั้งอัตราดอกเบี้ยตามสัญญา และอัตราดอกเบี้ยผิดนัดให้มีความเหมาะสม ปรับปรุงงวดจ่ายชำระหนี้ให้ถี่ขึ้น จากงวดปีเป็นงวดเดือนและขยายระยะเวลาการผ่อนชำระหนี้ให้ยาวขึ้นจาก 15 ปีเป็น 30 ปี พร้อมกำหนดให้ผู้กู้จ่ายชำระหนี้สามารถที่จะนำไปตัดเงินต้นก่อนเพื่อที่จะช่วยปลดหนี้ของผู้กู้ให้หมดเร็วขึ้น ปรับปรุงหลักเกณฑ์ค่ะที่จะเอื้อให้กยศ.สามารถดำเนินภารกิจได้อย่างคล่องตัวในการปล่อยเงินกู้ได้หลากหลายเช่นการกู้ไป reskill หรือ upskill เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของการศึกษาและรวมไปถึงความต้องการของแรงงานยุคใหม่ค่ะเราไปฟังเสียงของน้องๆนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีกันค่ะ
ก็คือจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการที่เหมือนกับเป็นแบบทุนค่าใช้จ่ายทุนค่าเล่าเรียนนะคะเพราะว่าเหมือนกับแบบบางคนก็ไม่มีทุนที่จะแบบมาเรียนต่อแล้วก็พอมีกยศเข้ามาก็คือช่วยได้เยอะเลยค่ะทางกยศก็จะให้เหมือนอยู่มหาลัยก็จะได้ค่าใช้จ่าย 3,000 บาทต่อเดือนก็คือจะแบ่งจ่ายเป็นส่วนๆไปอะค่ะ ถ้าแบบใครที่สนใจอยากจะร่วมโครงการกยศก็สามารถมาแบบสมัครกับทางมหาลัยได้เลยค่ะเพราะว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆค่ะทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าเล่าเรียนอะไรแบบนี้มันจะลดแบบภาระของผู้ปกครองไปได้เยอะเลยค่ะ
การแก้กฎหมายกยศ.ก็ถือได้ว่าการเป็นการสร้างโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนที่สามารถที่จะเข้าถึงระบบการศึกษาได้อย่างกว้างขวางขึ้นนะคะ